วันนี้พบกับ Clash of Clans อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี ที่สิบจบแล้วนะครับ อ่า อี พี สุดท้ายก็ห้านาทีพอนะครับ อี พี สุดท้ายขอห้านาทีพอนะครับ แล้วก็จะมา อันใหม่นะครับ เกมใหม่ น่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานบ้านก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ King Queen Level ห้านะครับ อะไรเปลี่ยนแปลงวะ อันนี้ครับ อันนี้จะเลเวลหกเวลสุดท้าย อะไรอีกวะ อันนี้ครับ Archer Queen Archer แล้วก็ X Bar เสร็จแล้วนะครับ สองอัน ครบ ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ มีอยู่ล้านแปดก็ว่า จะอัพอันเนี้ยครับ เลือกสามเลือกสี่เลือกสามเนี่ยล้านสองครับแพะถูก ก็มาดูวอลอีกหนึ่งชั่วโมงครับวอล น่าถ่ายอีกหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรครับดูวอลรอบที่แล้วก็ได้ รอบที่แล้วแพ้นะครับ ได้แปดหมื่นยี่สิบสองก็ยี่สิบสามผมตีไหนไปว่าลืม มันตีบ้านผมโห เข้าบ้านได้ไงวะ ไม่ได้ร้อยครับ บอกแล้ว บอกแล้วครับ มัน มันไม่โจมตีบ้านนะครับ เพราะบ้านมันได้ไม่ถึงครับ แต่ว่าถ้าเกิด Archer King King Archer Queen นะครับ ได้ชัวร์ครับ ก็ได้ดาวเดียวครับ ผมตีไหนไปวะ นี่แน่เลย อันนี้ครับได้เยอะสุด ประวัติการนะครับ แปดแสน ตีบ้านนี้ครับ ตีด้วยโกเลมนะครับ โอ้ย ห้าสิบแปดวิแล้วเว้ย ก็จะมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็มันจะจบแล้วครับ ตัวละครชื่อเจมส์ซ่าซ่าทีเฮดนะครับ อยู่แคนชื่อ ซี โอ ซี Hot นะครับ เปลี่ยนชื่อไปแล้วหนึ่งครั้ง King เวลห้า Queen เวลห้า บ้านเวลเก้า แล้วก็จะให้ดูตัวนะครับ Barbarian เวลห้า Archer เวลห้า กิน Giant เวลห้า กอบบินเวลสี่ Wall Breaker เวลห้า บอลลูนเวลห้า Wizard เวลห้า Healer เวลสาม Dragon เวลสาม P E K K A เวลสอง Minion เวลสอง Hog Rider เวลสาม แล้วก็ตัวใหม่ ไววอล Golem Witch Lightning Splash เวลห้า Healer Healer เนี่ยครับ กระป๋องยาเนี่ย เวลห้า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ Rage Spell เวลสี่ Jump Spell เวลหนึ่ง Lightning Spell Healing Spell อ่ะก็อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นเกม Minecraft นะครับ ก็ได้ลงไปครับ โอ้เสียงโคตรเก่าเลยครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว